ครับ อันนี้ก็สวัสดีพี่น้องก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับหนุ่มอุดรก็ได้มื้อนี้ได้เอาแหนแดงมาให้ปลากินนะครับ ปลาที่เห็นมาอยู่ในขณะนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นปลานิลแดงพี่น้องปลานิลแดงบ่ได้ปล่อยหลายเด้พี่น้องก็ปล่อยอยู่ประมาณ สองพัน กว่าโตเท่านั้นส่วนใหญ่จะปล่อยเป็นปลานิล อ่าซึ่งตัวน้อยๆนั่นก็จะปล่อย ปล่อยเมื่อปีที่แล้วฝนที่แล้วนะครับก็ใหญ่อยู่พี่น้องก็ซื้อมาตัวละบาทก็ซ้ำ ทำตัวน้อยๆนะครับ ก็ซื้อมาตัวละบาทก็มาปีหนึ่งก็ได้ฝนหนึ่งก็ใหญ่อยู่เด้พี่น้อง อ่าซุ้มตัวใหญ่นั่นก็ปล่อยก่อนหน้านั้น สองปี ก็มันก็บ่เห็นปลาเนาะก็เลยเอารุ่นตัวละบาทมาปล่อยแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็เอาแหนแดงมา ให้ ปลากินลองเบิ่งว่ามันจะกินบ่อันนี้มันตามปกติมันกินอยู่เด้พี่น้องแต่ว่ามื้อนี้มันบ่กินเพราะว่า โดนๆหนุ่มอุดรจะได้เอามาให้มันเทื่อนึงน่ะมันมันก็เลย ก็เลยเป็นอาหารที่แปลกสำหรับมันเนาะครับพี่น้อง อ่ามันก็จะล่อกินแต่อาหารเม็ดอย่างเดียวนั่นแหละก็ได้ได้เอาเก็บบรรยากาศมาฝากมาตอนพี่ตอนน้องว่านี่ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งตัวหนุ่มอุดร ก็บอกว่าเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งแหนแดงเนี่ยเป็นอาหารของปลา กินพืชได้อย่างดีเลยพี่น้องก็หนุ่มอุดรก็บ่ได้ให้ตั้งแต่แหนแดงอย่างเดียวก็มีกองฟางนำก็กองฟางกองไว้นำ ก็คือ อ่าถ้าจะเฮาเบิ่งภาพรวมๆทางไกลๆพุ่นก็ อ่าต้นพะยุงก็เริ่มแล้วล่ะพี่น้องก็เริ่มโป่งใบโป่งหยังออกมาแล้วล่ะแต่เมื่อก่อนหน้านั้นมันจะเป็นคือจังต้นไม้ตายเด้พี่น้องอ่ามันบ่มีอ่า เขาเอิ้นว่ามันบ่มีใบมันสลัดใบทิ้งเบิดอะตอนนี้ก็คือมันเริ่มโป่งใบแล้วพี่น้อง อ่าสายนูนก็จะเป็นสายพะยุงนะครับพี่น้องเป็นสายพะยุงเป็นสาย อ่าไม้ย่างตัว หนุ่มอุดรก็จะปลูกไม้ย่างไว้เห็นบ่ ก็มีไม้ย่างนำมีพะยุงนำ ก็หลายอย่างแหละหนุ่มอุดรก็มีหยังก็ปลูกไว้แต่ว่าอยู่ใกล้ๆหนุ่มอุดรนี่ก็เป็น เป็นป่าย่างพี่น้องเป็นป่าย่างเป็นป่าม่วงตัว อันนี้ก็จะเป็นป่าย่างพี่น้องต้นย่างจะอันนี้จะปลูกทีในได้พี่น้อง ปลูกไว้เพื่อ เพื่อแล้วเฮาเลือกอีกเทื่อนึง นะครับอันทั้งลุ่มนี่ก็จะเป็น เอ่อก็จะมีดอกกระเจียวอยู่ได้พี่น้องดอกกระเจียวว่าได้ขึ้นได้ซื้อในในใน ในระหว่างช่องมันเนี่ย แต่ว่าด้านทางนู้นก็มีต้นยางนาคือกันมีต้นยางนาต้นพะยุง กันไปตามขอบรั้วนั่นแหละพี่น้องอันนี้ก็คือต้นม่วง ก็มีต้นม่วงต้นหยางไว้ ก็เอาไว้ เฮาก็ เฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ได้ไปซีเรียสกับอีหยังว่ามันจะใหญ่หรือบ่ใหญ่เฮาก็ปลูกไปจังซี่แหละก็คือเฮาได้ต้นไม้ป่าเฮาก็มาปลูกแต่ว่าส่วนใหญ่ของหนุ่มอุดรนี่จะหลายคือต้นยางอันนี้ต้นยางชุดนี้ก็คืออยู่ประมาณสามปีสามฝนที่เขาฝนที่สี่นี่นะพี่น้องมันก็อยากต้นน้อยจักหน่อยนึงอยู่เด้เนาะเนาะอยากต้นน้อยอยู่จักหน่อยนึงอยู่ครับอ่าเพราะว่ามันก็มาปลูกที่หลังมูตรงนี้ปลูกหลังมูเพิ่งได้สามปีก็กลัวก็เอ่อก็ถือว่าโอเคอยู่เด้พี่น้องถือว่ามันรอดตายก็ถือว่าหนุ่มอุดรก็บอกว่าโอเคแหละเนาะก็ปลาก็ถ้ากินแต่อาหารสำเร็จรูปจากเฮา <laughs> พี่น้อง <laughs> คือมันแซ่บเด้พี่น้องอาหารสำเร็จรูปเออซ้ำฉันไทยเฮาก็ซ้ำได้กินลาบกินก้อยกินอาหารภัตตาคารพุ่นแล้วเลยเนาะก็เอาแหนแดงแหนแดงจังซี่มาให้มันมันก็บ่กินนะพี่น้องแต่ว่ามันก็กินอยู่ก็โดนๆมันก็เบิดอยู่นั่นแหละพี่น้องก็เป็นทางเลือกอีกทางนึงเฮาก็พยายามหาให้มันมากินก็มีกองฟงกองฟางไว้อนุมุดอนก็อยู่ประมาณนี้ที่จะเอามาฝากมาตอนอันนี้น้ำบ่เลิกได้พี่น้องน้ำอยู่ประมาณก็เลยเลยหัวเข่าขึ้นมาแน่น้อยนึงก็ว่ากางเกงในเปียกอะแค่นั้นน่ะน้ำของหนุ่มอุดรจะก็เป็นให้หน้าธรรมดาก็ตีคู่ขึ้นมาซื่อๆพี่น้องก็ตีคู่ขึ้นมารอบอันนี้ก็คือถ้าเฮาบ่อยากจะเลี้ยงปลานี่เฮาก็ปล่อยน้ำทิ้งออกไปเบิดแล้วเฮาก็เฮ็ดนาได้คือเก่านั่นแหละเฮ็ดการเกษตรเฮ็ดพืชเศรษฐกิจอย่างอื่นก็ได้คือเก่าแต่ว่าหนุ่มอุดรก็เลือกเอาเป็นปลาดีก็จังซี่นะคือมันบ่ได้มีปัญหาหลายคือปล่อยทิ้งไว้แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้จังซี่แหละพี่น้องมันอยากมากินมันก็มามันบ่อยากมามันก็บ่มาปลาหลายอยู่เด้พี่น้องแต่ว่าหนุ่มอุดรบ่ได้เอาอาหารเม็ดมาให้มันมื้อนี้เอาแหนแดงมาให้แต่ว่ามันก็บ่กินนะพี่น้องแหนแดงมันเป็นอาหารใหม่พอดีหนุ่มอุดรสั่งแหนแดงมาลงบ่อกุ้งก็เลยเหลือๆก็เลยลองเอามาให้มันกินลองเบิ่งปลาหลายเด้พี่น้องปลาหลายอยู่อาจสิบ่เห็นแสงมัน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 บังแสงแหละพี่น้องเนาะมันบังแสงแสงมันอาจสิบ่เห็นโตปลาปานใดหนุ่มอุดรจะแพนให้พี่น้องเบิ่งว่ามันมีปลาอยู่เด้พี่น้องนะปลาเยอะอยู่ที่จะมาล่อถ้ากินอาหารจากเฮาก็มีทั้งตัวน้อยตัวใหญ่แหละพี่น้องตัวน้อยๆก็มีตัวใหญ่ๆก็มีหนุ่มอุดรก็บ่มีหยังจะเอามาฝากก็เอาบรรยากาศแบบนี้แหละเนาะมาฝากกับพี่กับน้องเบิ่งพี่น้องมันจะเป็นสวนป่าพยุงส่วนใหญ่จะเป็นพยุงกับไม้ยางนานะครับก็จะมีทิวทางหลังโน้นก็จะเป็นทิวไม้สักไม้แดงตัวพี่น้องก็จะปลูกไว้แบ่งเป็นโซนเป็นโซนกันโซนพุ่นคือเป็นหยังคือเป็นไม้สักไม้แดงเพราะว่าดินมันดินมันปนหินพี่น้องดินปนหินเป็นดิน อ่ามีความแห้งแล้งหลาย ก็เลยเอาไม้สักกับไม้แดงใส่ เพราะว่าไม้ซุมนั้นมันจะทนกับการที่มีความแห้งแล้งก็เลยเอาไม้สักไม้แดงแล้วก็แถมไปด้วยคือต้นผักหวานป่าแล้วพี่น้องเอาไปไว้ฝั่งทั้งวุ่นฝั่งทั้งนี้ก็จะเป็นฝั่งพะยูงฝั่งไม้แดงเด้อพี่น้องก็ส่วนใหญ่จะเป็นป่าล่ะพี่น้องเป็นป่ามีหนองป่าอยู่กลางป่าไปจังซี่แหละหนุ่มอุดรก็เฮ็ดไป ขำๆไปเนาะบ่มีแนวสิเฮ็ดก็เฮ็ดไปพี่น้องอ่าในวัยเกษียณหลังเกษียณเฮาก็บ่มีหยังเฮ็ดทิ้งไว้เฮาก็เฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้หนุ่มอุดรก็ขอให้พี่น้องอ่าทิ้งหัวใจไว้ให้หนุ่มอุดรแน่ทิ้งโป้มือไว้ให้หนุ่มอุดรแน่เพื่อที่จะได้บ่พลาดคลิปดีๆต่อไปเด้พี่น้องหนุ่มอุดรก็ได้หัวใจหลายๆได้โป้มือหลายๆนะหนุ่มอุดรก็ดีใจหนุ่มอุดรก็มีกำลังใจที่จะเฮ็ดคลิปออกมาสู่อันให้กับพี่น้องได้เบิ่งได้แย่งกันเนาะพี่น้องเนาะถ่ายคลิปนี้หนุ่มอุดรก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีและก็สวัสดีครับ Thank you thank you so much.